ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนักยกนักปั่นทั้งหลายนะครับ วันนี้อยู่ผมในเกม Jack Frost Winter นะฮะ เกมของทางค่าย PG โอ้เกมนี้หวานแหววมาเลยนะพ่อหนุ่มหน้ามนนะ นี่มีทุนมาแค่300นะครับก่อนอื่นขออนุญาตปรับ bet กันเลยนะโอ้โหไป start bet 20 เลยนะผมนะ ไปครับไปเริ่มกันนะ ก็ไม่แนะนำให้ปรับตามกันนะเพื่อนๆนะนี่ฮะมีสัญลักษณ์ free spin ด้วยนะ น่าจะใช้ free spin นะครับ3ตัวนะเพื่อจะเข้าไปเล่น free game นะแต่ใครสะสมไม่ถึงนะมีปุ่ม future ให้ซื้อนะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้อย่าทำขึ้นเพื่อความบันเทิงส่วนตัวนะครับแนะนำให้ทำตามนะน้องๆหนูๆที่อายุต่ำ18 ปีควรได้รับคำแนะนำกันด้วยนะครับ ดูกันต่อนะโอ้โหเกมนี้ค่อนข้างตึงอยู่นะ ยังไงฮะตัวเดียวมาไหมโอ้โหไม่มาโอ้โหมาให้เสียดายทำไมวะเนี่ย เอาหน่อยเด้ โอ้นกคูกนะนกคูกนะสัญลักษณ์วายนะแทนอะไรตัวอะไรก็ได้นะครับผมมีมาจากติดคอมโบนะสวยๆนะ โอ้โห20นะ bet 20ได้20นะเอาอยู่นะ โอ้โหนิ่งกริปนิ่งกริป ยังอยู่นะยังถือว่าโอเคอยู่นะที่ยังไหลให้ขนาดนี้200นะวนเวียนอยู่กับ200นะนกคูกมาโอ้โหมา2ตัวอย่างนี้วาย2แถวอย่างงามนะตัวอะไรนกคูก ต้องอย่างนี้ดิครับไหลไปครับเพื่อนคูณ4คูณ5ไปแล้วครับผม นี่นะนกคูก19ตัวนะโอ้โห ไหลดีจัดนะโอ้โหไหวมาอีกนะ เรียบร้อย รางวัล super mega ครับผม2016โอ้โหพอครับผม ทุน300นะกำไร2,000นะสวยแล้วครับผมกำไร1,900นะก็เลิกครับผม ย้ำอีกครั้งนะคลิปนี้อย่าทำขึ้นเพื่อความบันเทิงส่วนตัวนะครับแนะนำให้ทำตามนะน้องๆหนูๆที่อายุต่ำ18 ปีควรได้รับคำแนะนำกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาเพียงเท่านี้ไว้พบใหม่คลิปหน้าพาไปลุยเกมแล้วก็ติดตามกันไว้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ไปกันนะครับสวัสดีครับ